พระควรคิดเปิดใจยืนยันไม่ใช่วัดในคลิปวอนสื่อมวลชนช่วยนำเสนอข่าวที่เป็นธรรม ตำรวจเชียงรายตรวจค้นบ้านผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่หลังถูกวิสามัญพร้อมดำเนินคดีภรรยาของผู้ตายและอายัดทรัพย์สินกว่า ยี่สิบ ล้านบาท วิทยาลัยพละศึกษาเชียงใหม่จัดการแข่งขันกีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุครั้งที่หนึ่ง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาสรุปผลการศึกษาวิจัยความเหมาะสมระบบขนส่งมวลชนเชียงใหม่พร้อมนำเสนอผลสรุปต่อรัฐบาลเพื่อก่อสร้างในสามเส้นทางหลัก สวัสดีค่ะคุณผู้ชมติดตามข่าวสารกับข่าวท้องถิ่นนะคะวันนี้พบกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะก็วันนี้นะคะ ยี่สิบสาม พฤษภาคมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญค่ะนั่นก็คือวันเต่าโลกนั่นเองนะคะซึ่งมีจุดเริ่มต้นเกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบสาม พฤษภาคมคริสตศักราชที่ สองพัน ค่ะมีองค์กรองค์กรหนึ่งนะคะในรัฐแคลิฟอร์เนียที่สหรัฐอเมริกาค่ะได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของประชากรเต่านะคะที่มีแนวโน้มว่าจะลดลงเรื่อยๆค่ะจึงได้มีการปลูกฝังให้ประชาชนในรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะรวมถึงรัฐใกล้เคียงค่ะได้ร่วมกันอนุรักษ์เต่าด้วยนะคะจึงเป็นที่มาของวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมเป็นวันเต่าโลกนั่นเองค่ะซึ่งในแถบของบ้านเราก็ไม่ค่อยจะพบเจอกันนะคะสำหรับเต่าแต่อีกหนึ่งแนวทางที่เราจะช่วยกันอนุรักษ์เต่าไว้ได้นั่นก็คือเวลาที่เราไปเที่ยวตามสวนสัตว์หรือว่าเราพบเห็นเต่านะคะเราก็ไม่ควรที่จะรังแกสัตว์ หากมีการพบเห็นก็ควรจะนำไปปล่อยใน แม่น้ำลำคลองนะคะเพื่อให้เขาคืนสู่ ธรรมชาติตามธรรมชาติของ สิ่งมีชีวิตนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญค่ะเริ่มต้นข่าวแรกในวันนี้ไปติดตามความคืบหน้าหลังจากเมื่อวานนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจภาคห้านะคะก็ได้นำหมายค้นค่ะเข้าตรวจสอบกุฏิที่ บริเวณวัดใหม่ห้วยทรายหมู่ที่สี่ตำบลสุเทพจังหวัดเชียงใหม่นะคะหลังจากที่มี กระแสวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับคลิปนะคะที่มีผู้หญิงไปอาบน้ำมนต์แล้วก็ถูกแอบถ่ายนะคะซึ่งเป็นคลิปที่เรียกได้ว่า เป็นที่ฮือฮากันนะคะในโลกโซเชียลค่ะเมื่อวานนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าไปตรวจค้นนะคะก็พบหลักฐานหลายอย่างค่ะแต่ในขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปนะคะก็พระรูปนี้พระควรคิดกนะโตภาสีค่ะก็ไม่ได้อยู่ในกุฏิแห่งนี้นะคะซึ่งวันนี้นะคะพระรูปนี้ก็ได้ออกมาให้ข้อมูลค่ะว่าข้อมูลทั้งหมดไม่เป็นความจริงนะคะซึ่งรอยฉาบปูนที่พบเห็นเมื่อวานนี้เป็นเพียงรอยฉาบปูนของกระจกโดยก่อนหน้านี้ได้มีการติดกระจกไว้ในห้องน้ำแห่งนี้ค่ะแต่ต่อมากระจกแตกนะคะพระรูปนี้จึงได้นำกระจกออกพร้อมกับนำปูนมาฉาบปิดรอยไว้ นอกจากนี้พระรูปนี้ยังบอกอีกนะคะว่ารู้สึกเครียดกับข่าวที่ออกไปซึ่งทำให้วงการของพุทธศาสนาไทยเสื่อมเสียค่ะก็ขอความเห็นใจจากพี่น้องสื่อมวลชนในการนำเสนอข่าวด้วยนะคะ
ว่าการที่มันเกิดเรื่องขึ้นจะนี่นะหนึ่งอาจารย์ก็พอละคลิปมันก็บ่ใจห้องน้ำที่ลงในคลิปนะโยมราคาเป็นแสน อ่าปูกับเบื้องเรียบร้อยอ่ามีที่ล็อกห้องน้ำเรียบร้อยมีที่วางกระดาษทิชชู่เรียบร้อยมีที่วางผ้าขนหนูเรียบร้อย อ่าราคานี่ประมาณมันเป็นแสนแต่ห้องน้ำอาจารย์ราคาสองพันหมดถึงโยม แต่หลังจากนั้นพอว่าเขาไปแจ้งเรื่องคลิปปุ๊บเขามาตรวจสอบละมันบ่ใจหลังจากบ่ใจปุ๊บก็มีสองเมลูไปแจ้ง ที่ภาคห้าเนาะแต่อีที่นี่โยมมาสงสัยว่าหนึ่งกว่าจะอาจอาจจะถูกถ่ายคลิปแล้วไปให้การที่ภาคห้าถูกป่ะแต่ภาคห้าเพิ่นมาตรวจสอบแต่ภาคภาคห้าพร้อมกันนักข่าวก็น่าจะมีการตรวจสอบมันในชัดที่อาจารย์มานี่จริงอาจารย์ซึกเอาไปเหียให้เหียสวนเลยจบแต่ว่าหนึ่งอาจารย์เป็นห่วงเจ้าอาวาสบนท่านพระครูเป่ง นะเพิ่นจะเสียสองเนี่ยอาจารย์ก็เป็นห่วง ตั้งพ่อกำนันสามอาจารย์ก็เป็นห่วง ตั้งเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอและสถานที่ท่องเที่ยวในเชียงใหม่เฮา
ค่ะเบื้องต้นเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมาทางเจ้าคณะจังหวัดก็ได้เข้าไป สอบถามถึงความเป็นมาแล้วก็ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับประเด็นนี้ด้วยนะคะเราก็จะได้ติดตามมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบข้อมูลกันอย่างแน่นอนนะคะอีกหนึ่งความคืบหน้าค่ะหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจังหวัดเชียงรายนะคะได้วิสามัญคนร้ายซึ่งถือว่าเป็นผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติดรายสำคัญของจังหวัดเชียงรายค่ะเมื่อวานนี้ในช่วงบ่ายนะคะเจ้าหน้าที่ก็ได้สนธิกำลังเข้าไปตรวจค้นภายในบ้านของภรรยาผู้เสียชีวิตค่ะนั่นก็คือบ้านของนางสุดาพรคาแก้วนั่นเองนะคะที่บ้านเลขที่ ยี่สิบห้าทับหนึ่ง หมู่ที่ สิบเก้า ตำบลเหงาอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายค่ะ จากการเข้าไปตรวจสอบนะคะเจ้าหน้าที่ได้อายัดบ้านและที่ดินค่ะรวมถึงกิจการร้านสบายใจคาราโอเกะและคาแคร์นะคะบริเวณทางเข้าท่าอากาศยานเชียงรายรวมถึงบ้านที่อยู่หมู่ สิบเก้า ตำบลเหงาด้วยนะคะอีก หก จุดค่ะเป็นบ้านสี่หลังรถยนต์สี่คัน ที่นา สิบ ไร่นะคะโฉนดที่ดินและทรัพย์สินอื่นๆรวมมูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านบาทค่ะเพื่อตรวจสอบสงสัยจะเป็นการฟอกเงินจากการค้ายาเสพติดหรือไม่นะคะจากการตรวจสอบประวัติของนายกฤษค่ะอดีตเคยเป็นบุรุษไปรษณีย์ประจำไปรษณีย์อำเภอเทิงเคยต้องคดียักยอกทรัพย์มูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาทถูกตัดสินจำคุก สอง ปีนะคะพ้นโทษออกมา แปด ปีต่อมามีพฤติกรรมพัวพันกับการค้ายาเสพติดจนสามารถสร้างฐานะร่ำรวยผิดปกติค่ะเปิดกิจการซื้อทรัพย์สินบ้านและที่ดินไว้หลายแห่งนะคะโดยเจ้าหน้าที่ได้ติดตามพฤติกรรมมานานจนกระทั่งพบว่ามีการขนยาบ้าจำนวน ห้าแสน เม็ดจะไปส่งให้เอเย่นนะคะเจ้าหน้าที่จึงได้แกะรอยและไล่ติดตามเป็นเหตุให้ผู้ต้องหาถูกวิสามัญจนเสียชีวิตค่ะพร้อมกันนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ได้ควบคุมตัวนางสุดาพรคาแก้วอายุ สี่สิบเก้า ปีค่ะภรรยาของผู้ตายดำเนินคดีในข้อหาเป็นผู้ต้องหาร่วมกันในคดีค้ายาเสพติดด้วยค่ะ ค่ะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็มีการอายัดทรัพย์สินทั้งหมดนะคะยี่สิบกว่าล้านบาทค่ะพร้อมกับนำตัวภรรยาของผู้เสียชีวิตนะคะไปดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะซึ่งหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ก็จะได้มีการตรวจสอบและขยายผลผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ต่อไปนะคะ ข่าวต่อไปค่ะไปดูวิทยาลัยพละศึกษาเชียงใหม่ได้จัดกิจกรรมให้กับผู้สูงอายุนะคะได้ร่วมกิจกรรมการแข่งขันกีฬาและนันทนาการค่ะครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งแรกนะคะที่สนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่ค่ะมีนายบุญเลิศบุรณุปกรณ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะคะเป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีผู้สูงอายุทั้ง แปดสิบหก ชุมชนในจังหวัดเชียงใหม่เข้าร่วมการแข่งขันในวันนี้ค่ะซึ่งประเภทกีฬาจัดอยู่ในประเภทกีฬาวูดบอลค่ะการจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์มีความรักสามัคคีในชุมชนต่างๆของจังหวัดเชียงใหม่โดยผู้ที่ชนะการแข่งขันนะคะต้องมีคะแนนสะสมในการตีน้อยที่สุดค่ะแต่ถ้าผู้เล่นมีคะแนนสะสมในการตีเท่ากันให้ตัดสินโดยนับคะแนนผู้ที่น้อยกว่าจากประตูก่อนจบการแข่งขันค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นกีฬาประเภทใหม่นะคะกีฬาวูดบอลค่ะซึ่งก็ยังไม่ค่อยจะเห็นกันในในการแข่งขันปัจจุบันนะคะข่าวสุดท้ายในวันนี้ไปดูความคืบหน้าของการศึกษาวิจัยความเหมาะสมในการออกแบบระบบขนส่งมวลชนจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนแล้วก็ลำปางค่ะความคืบหน้าในการประชุมเพื่อรับฟังความคิดเห็นโครงการศึกษาวิจัยความเหมาะสมและออกแบบรายละเอียดระบบขนส่งมวลชนเชียงใหม่ลำพูนและลำปางนะคะซึ่งครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่สองค่ะเป็นการติดตามความคืบหน้าต่อเนื่องมาจากครั้งที่แล้วนะคะซึ่งทางสำนักงานพัฒนาพิงคนครองค์การมหาชนในฐานะผู้รับผิดชอบหลักได้มอบหมายให้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเป็นที่ปรึกษาหลักในการศึกษาวิจัยความเหมาะสมและออกแบบรายละเอียดระบบขนส่งมวลชนเชียงใหม่ลำพูนและลำปางในวันนี้ทางสำนักงานพัฒนาพิงคนครองค์การมหาชนได้จัดการประชุมขึ้นเป็นครั้งที่สองโดยมีนายสุริยะประสาทบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานรวมถึงมีผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบหลักในเรื่องนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นนายบุญเลิศบุรณุปกรณ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ดรสราวุฒิศรีสกุลปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนครองค์การมหาชนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตลอดจนหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องและประชาชนค่ะผลการศึกษาเบื้องต้นของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาพบว่าเทคโนโลยีระบบขนส่งมวลชนสายหลักที่เหมาะกับเมืองเชียงใหม่ได้แก่รถไฟฟ้าแบบรางด้วยความเด่นเช่นมีความจุในการขนส่งสูง ไม่ปล่อยมลภาวะ มีความคล่องตัว สะดวกสบายในการเดินทาง ผลการศึกษาเบื้องต้นของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาพบว่าเทคโนโลยีระบบขนส่งมวลชนสายหลักที่เหมาะกับเมืองเชียงใหม่ได้แก่ รถไฟฟ้าแบบรางด้วยความเด่น เช่น มีความจุในการขนส่งสูง ไม่ปล่อยมลภาวะ มีความคล่องตัว สะดวกสบายในการเดินทาง โดยกำหนดโครงข่ายเส้นทางจากความคับคั่งของการสัญจรของประชาชน การขยายตัวเมือง การลดปริมาณจราจร ทั้งนี้ได้แบ่งระยะการดำเนินการก่อสร้างระบบขนส่งมวลชนจังหวัดเชียงใหม่ออกเป็นสองระยะ โดยระยะที่หนึ่งใช้เวลา ห้าถึงสิบห้า ปี ประกอบด้วยเส้นทางรถไฟฟ้าแบบราง ห้า เส้นทาง โดยมีเส้นทางหลักที่ควรจะเริ่มดำเนินการเป็นลำดับแรก สาม ช่วง ในลักษณะของการวิ่งวนค่ะ ได้แก่เส้นทางที่หนึ่งเป็นเส้นทางสายเหนือและใต้นะคะ ส่วนบน โดยมีสถานีเริ่มต้นจากศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ เฉลิมพระเกียรติ เจ็ด รอบพระชนมพรรษา ลงมายังตัวเมืองเชียงใหม่ วนรอบตัวเมืองตามเข็มนาฬิกาค่ะ และวกกลับขึ้นไปยังสถานีต้นทางนะคะ เส้นทางที่สอง สายเหนือและใต้ส่วนล่าง สายสีน้ำเงินค่ะโดยมีสถานีเริ่มต้นจากเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ขึ้นเหนือผ่านสนามบินเชียงใหม่ ไปยังตัวเมืองเชียงใหม่ และวนรอบตัวเมืองตามเข็มนาฬิกา ก่อนที่จะวกมาที่สถานีเริ่มต้นค่ะ ส่วนเส้นทางที่สามนะคะ สายตะวันตกและตะวันออกส่วนตะวันตก สายสีเหลืองค่ะ จุดเริ่มต้นจากสวนสัตว์เชียงใหม่ ผ่านมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วิ่งไปทิศตะวันออกวนรอบตัวเมืองก่อนจะวกออกไปทางโรงพยาบาลสวนดอก และกลับมายังสถานีต้นทางค่ะ โดยจะมีป้ายจอดรับส่งผู้โดยสารเป็นระยะตลอดแนวเส้นทาง ระยะห่างประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย เมตร นายสุริยะประสาทบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าถึงเวลาแล้วนะคะที่จังหวัดเชียงใหม่จะได้พัฒนาระบบขนส่งมวลชนอย่างจริงจังเพื่อผลักดันให้เป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวและจัดประชุมของภาคเหนือเนื่องจากจังหวัดเชียงใหม่เป็นศูนย์กลางของภาคเหนือทางด้านสังคมเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวหลังจากสรุปผลการศึกษาข้อมูลในครั้งนี้แล้วจะได้นำผลการศึกษาเสนอต่อรัฐบาลเพื่อของงบประมาณสนับสนุนในการก่อสร้างในอนาคตต่อไปค่ะ
มันต้องมีมาตั้งแต่สิบเอ็ดปีที่แล้วที่ศึกษาไปนะ ผมก็ยังถามท่านนายกบุญเลิศเมื่อกี้ว่าเอ๊ะ แล้วเราศึกษาเสร็จแล้วทำไมไม่มีการผลักดันให้มันเกิดเป็นรูปธรรม เนี่ยมันก็น่าเสียดายนะเวลาที่ผ่านมา พวกเราก็เห็นแล้วว่าพอเมืองมันโตขึ้นเนี่ยระบบขนส่งมวลชนเนี่ยมันต้องมองมองอนาคตว่าให้มันต้องรอรองรับถ้าเรามีระบบนี้ตั้งแต่เมื่อสิบปีที่แล้วหรือห้าปีที่แล้วเนี่ย รถมันจะไม่ติดมากขนาดนี้ <coughs> ใช่ไหม เออก็ก็น่าเสียดายเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะต้องผลักดันให้มันเกิดขึ้นอย่างจริงจัง แล้วเป็นความจำเป็นแล้วณวันนี้ไม่ใช่เรื่องที่ว่าอยากจะเกิดแล้วนะ มันเป็นความจำเป็นที่จะต้องเกิดเมืองที่ใหญ่ขนาดนี้เมืองที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจขนาดนี้เมืองที่เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวการพัฒนาของภาคเหนือไม่มีระบบขนส่งมวลชนที่เป็นมาตรฐาน มันเป็นไปได้อย่างไง มันจะ ทำให้เศรษฐกิจหรือการพัฒนามันจะยั่งยืนได้อย่างไร ดังนั้นเนี่ยวันนี้เราก็จะมาฟังสิ่งที่เราได้จ้างเขาทางนักวิชาการศึกษา แล้วเราก็จะมาหาทางพัฒนา นะครับอย่างจริงจังอย่างเป็นรูปแบบนะระบบนี้อาจจะยังไม่สมบูรณ์แต่มันต้องเริ่มต้น นะอย่าง มีโอกาสในวันนี้ให้ได้
ค่ะซึ่งในอนาคตนะคะแน่นอนว่าจังหวัดเชียงใหม่ก็จะมีอีกหนึ่งช่องทางค่ะในการอำนวยความสะดวกด้านการสัญจรให้กับพี่น้องประชาชนในตัวเมืองเชียงใหม่อย่างแน่นอนนะคะทั้งหมดนี้คือประเด็นข่าวสารในรอบวันนี้ค่ะติดตามข่าวสารในรอบวันกับข่าวท้องถิ่นได้ใหม่ในวันจันทร์หน้านะคะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ